ใครหลาย ๆ คนนะครับเคยมีความคิดไหมครับว่าเวลาเราทำอะไรหรือเวลาเราพูดอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีใครค่อยเชื่อถือเรา หรือแม้กระทั่งเวลาเราไป casting งาน หรือไปทำเรื่องการแสดงก็ตาม แสดงเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเชื่อเรา จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปแสดงหรือไปพบปะใครก็แล้วแต่นะครับ มันต้องเริ่มจากความน่าเชื่อถือของตัวเราก่อน Sunshine จุดประกายในตัวคุณกับผมดรชายแฮกใครหลาย ๆ คนนะครับเคยมีความคิดไหมครับว่าเวลาเราทำอะไรหรือเวลาเราพูดอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีใครค่อยเชื่อถือเรา หรือแม้กระทั่งเวลาเราไป casting งาน หรือไปทำเรื่องการแสดงก็ตาม แสดงเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเชื่อเรา จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปแสดงหรือไปพบปะใครก็แล้วแต่นะครับมันต้องเริ่มจากความน่าเชื่อถือของตัวเราก่อน การที่เราจะให้คนอื่นเชื่อถือเราได้นั้น ซึ่งจะเป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะทำการแสดง หรือสิ่งที่เราจะทำการพูดไปนั้น คนดูหรือคนคนนั้น หรือคนที่กำลังพูดคุยนั้น มีความมั่นใจกับตัวเรามากน้อยแค่ไหนและอีกอย่างหนึ่งนะครับ การวางตัวให้คล่องแคล่ว การที่เราจะเป็นคนคล่องแคล่วได้นั้นนะครับ ก็เกิดจากบุคลิกภาพของตัวเราเอง เวลาเราไปทำงาน หรือเวลาเราไปแสดง แต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบ ชอบแสดงอาการเจ็บป่วยออดออดแอดแอดโอ๊ยไอ้นั่นก็จะเป็นลม เจอแสงแดดนิดนึงก็จะไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า ผู้กำกับเองหรือใครเองก็ตาม หรือคนร่วมงานหรือผู้ร่วมงานกับเราเนี่ยไม่กล้าจะมอบหมายงานที่อ่าอะไรก็เรียกว่า ดุดันหรืองานที่ต้องต่อสู้หรือต้องฝ่าฟันเนี่ยให้กับเรา เพราะก็กลัวว่าเราจะทำไม่ได้ แต่จริงๆแล้วการเป็นนักแสดงหรือการทำงานอะไรก็แล้วแต่ เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยว่า ขอเลือกบทแบบนี้นะครับ ขอแสดงแบบนี้ไม่ได้ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนะนั่นก็คือในเรื่องของการตรงต่อเวลาคนเรานะครับ การตรงต่อเวลาเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆ แต่คำว่าตรงต่อเวลาถ้าพูดถึงในวงการบันเทิง หรือวงการการแสดงก็ตามเนี่ยไม่ใช่ว่าคนนั้นเจ็ดโมงคุณตรงต่อเวลาแล้วคุณไปเจ็ดโมงควรจะไปก่อนเวลานัดเจ็ดโมงอาจจะไปสักหกโมงครึ่งหรือก่อนหน้านั้นสักเล็กน้อย เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อว่าพอเราไปถึงแล้วเนี่ยเราจะได้มีการเดินเดินดูสถานที่ได้มีการนั่งทบทวนดูบท ซึ่งบางครั้งเนี่ยการไปก่อนเราสามารถที่จะเตรียมพร้อมอะไรได้เยอะแยะมากมาย พอการไปตรงต่อเวลาเป๊ะมากเกินไปเนี่ยบางครั้งเวลาจะเปลี่ยนแปลงหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งมันก็จะไม่ทันแล้วมันก็จะฉุกละหุกเกิดขึ้นได้ แต่คำว่าตรงต่อเวลาสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ถ้าให้ดีก็ไปก่อนเวลาสักเล็กน้อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการวางตัว วางบุคลิกให้เหมาะสม ไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่บางครั้งเนี่ยเวลาเราไปอยู่ณจุดนั้นเนี่ยหลายคนเคยสังเกตไหมว่า ไม่มีใครอยากร่วมงานกับเราอีกเลย เพราะเราวางตัวไม่เหมาะสมไงบางทีการพูดการจาผู้ใหญ่ก็แซวกัน ผู้ใหญ่ก็คุยกัน หรือแม้กระทั่งที่ทำงานก็ตามบางคนเนี่ย เพื่อนสนิทหรือในกลุ่มก็คุยกันเราเป็นใครมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีๆก็โผล่ไปไปคุยกับเขาเฉยเลยสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะคิดว่า มันเป็นความสนิทหรือเป็นการสร้าง connection หรือเป็นการสร้างความเป็นกันเองแต่บางครั้งการวางตัวให้เหมาะสมรู้จักกาลเทศะสิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความเกรงใจ การเกรงใจเป็นเรื่องที่ดีมากๆและก็เป็นมารยาทที่ทุกคนควรจะมีบางคนพอคิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงหรือเป็นใครก็แล้วแต่พออยู่ในกองถ่ายหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่เลยไม่มีความเกรงใจเพราะคิดว่าโอเคฉันเป็นดาราดังแต่คุณเชื่อไหมว่าเวลาเราไปดูศิลปินดารานักแสดงที่เขามีชื่อเสียงจริงๆเนี่ยเขาจะมีความนอบน้อมถ่อมตนแม้กระทั่งแม่บ้านคนเสิร์ฟน้ำช่างไฟช่างกล้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนดังๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกแบบว่ามีความนอบน้อมให้เกียรติเสมอฉะนั้นเวลาเราอยู่ในกองหรือเวลาไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ ความเกรงใจถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งกันเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือเคล็ดลับการที่เราจะทำงานและก็การสร้างความน่าเชื่อถือง่ายๆในวงการครับ